ปุ๋ยยาล่าเอามาผสมกับสารปรับสภาพดินจะดีไหมครับ พี่ดีใจถามเข้ามานะครับ ปุ๋ยเคมียาล่านะครับสามธาตุเอามาผสมกับสารปรับปรุงดินจะดีไหมนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นนะครับ เปลี่ยนจากสารปรับปรุงดินเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ เพราะในปุ๋ยยาล่านะครับ มีธาตุอาหารหลักอยู่แล้วครับธาตุอาหาร เอ็น พี เค เนาะแล้วคราวนี้นะครับอ่าถ้าเราเอาไปบวกกันกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มันก็จะกลายเป็น ธาตุอาหารที่ครบนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปบวกกับสารปรับสภาพดินนะครับ สารปรับสภาพดินนะครับ ยังไม่ได้เป็นปุ๋ยนะครับ ยังไม่มีหน่วยงานรับรองว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับ เพราะสารปรับสภาพดินนะครับ ยังไม่ได้เป็นปุ๋ยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราอยากจะให้ดีเลยนะครับ เราเอายาร่านะครับ ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ครับ จะได้ประโยชน์ และได้แร่ธาตุที่ครบสมบูรณ์มากๆเลยครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาครับ